Snow Music Studio.
ข่าวต่อไปนะคะเราไปกันที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ประชุมคณะประสานงานระดับพื้นที่ครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อพูดคุยสันติสุขซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะแล้วก็ร่วมจัดทำนโยบายการบริหารและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ที่ห้องประชุมกลางชนโรงแรม ซี เอส ปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เป็นประธานในการประชุมคณะประสานงานระดับพื้นที่ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อร่วมพูดคุยและกำหนดนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เพื่อกำหนดให้เป็นการพูดคุยเพื่อสันติสุขเป็นวาระแห่งชาติ โดยมีคณะประสานงานระดับพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบด้วย จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมจำนวน สามสิบ กว่าคนครับ
ค่ะทางด้านของพลโทปิยวัฒน์นาควานิชท่านแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนนะคะก่อนเข้าประชุมว่าเราจะไม่แย่งมวลชนกับใครนะคะเราทำในสิ่งที่ถูกเราต้องการที่จะหารายได้หางานให้กับประชาชนได้ทำค่ะและทุกหน่วยนะคะได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ภาครัฐทำถือเป็นสิ่งที่ดีและร่วมกันทำ
ที่สุดก็คือหาอาชีพหารายได้หางานให้ พ่อแม่พี่น้องเขาทำนะฮะ แล้วก็คนไทยให้คนไทยพูดไทยพูดไทยคิดอะไรทำด้วยกันหมด
ซึ่งหากผู้หลงผิดนะคะคิดจะให้ไปรับตัวก็สามารถโทรมาที่หมายเลขศูนย์
แล้วก็เมื่อเขาเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ลงมาช่วยกันทำถ้าไม่ดีก็
เก้า สองห้าสามสองสี่เก้าแปดเก้านะคะ
เราว่ากันไปเราก็ว่ากัน
ถ้าโทรมาแจ้งตนเองก็จะไปรับนะคะไม่ว่าจะอยู่บนภูเขาลูกไหนสถานที่ใดค่ะตนเองก็จะไปรับนะคะ
แล้วผมบอกแล้วว่าถ้า มาตรวจสอบดีถ้าอยากจะให้ไปรับที่ไหนภูเขาลูกไหน หมู่บ้านไหนก็จะไปรับด้วยกัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเขาก็จะรับรู้ได้เองนะคะว่าภาครัฐหวังดีกับพวกเขาเหล่านั้นค่ะ
นี่ถือว่าเป็นผู้กล้า
นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ายังสนับสนุนอาชีพให้กับครอบครัวของเขาด้วยค่ะ
ครับให้เขาดูเองเพราะเราจะไม่ไปวิ่งไปไล่เข้ามาจากบนเขาที่ไหนไม่ได้ เราก็ทำของเรา
เราจะดูแลทั้งหมดนะคะทั้งในชีวิตและทรัพย์สินของเขาและครอบครัวค่ะซึ่งทุกอย่างที่ทำเป็นหน้าที่ที่ภาครัฐจะต้องดูแลประชาชนกันอยู่แล้ว
ดูในพื้นราบ ว่า หาอาชีพหารายได้หางานให้พ่อแม่ให้ลูกเมียเขาทำ นะฮะแล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าดีก็ลงมาช่วยกัน
ถ้าเขาเข้ามานะคะเราก็เริ่มต้นกันใหม่
ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็ แล้วแต่เขา
ถึงแม้ว่าจะเคยเป็นผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงนะคะ แต่ก็เป็นคนไทยด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกกระบวนการจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายของประเทศไทยนั่นก็คือการมาสู้คดีในกระบวนการยุติธรรมซึ่งหากกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะต้องการกลับตัวกลับใจภาครัฐก็ยินดีต้อนรับเสมอและจะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ก็เราจะดูแลทั้งหมดนะครับดูแลในชีวิตทรัพย์สินเขาก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำอยู่แล้ว นะฮะเราก็ต้องดูแลให้ทุกอย่างนะครับว่า เขาเข้ามาเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่ไม่ใช่เขาเขาก็เป็นผู้ก่อเหตุรุนแรง เขาก็คือคนไทยคนหนึ่ง เข้ามา
ท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
เราก็ช่วย
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ กล่าวในที่ประชุมว่าสำหรับการพูดคุยขณะนี้นะครับก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความก้าวหน้ามาโดยลำดับ โดยปัจจุบันนี้ทุกฝ่ายก็ได้เห็นชอบร่วมกันในหลักการที่จะกำหนดให้มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดหรือมีขั้นตอนและการดำเนินการอย่างไรนั้น ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกัน เพื่อให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่าย สำหรับบทบาทหน้าที่ของคณะประสานงานในระดับพื้นที่นั้น เป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เอื้อนะครับต่อการพูดคุย ซึ่งนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมา และตนก็ได้มอบหมายให้สำนักงานเลขานุการได้มีการประสานงานกับคณะทำงานกลุ่มย่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรภาคประชาสังคมและสถาบันการศึกษา จัดกิจกรรมรับฟังความคิดเห็น และสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนมาอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับ โดยเน้นการลงมือทำลงมือปฏิบัติและลงพื้นที่เพื่อรับทราบข้อมูลตรงกับจากชาวบ้าน ซึ่งการทำงานด้วยใจจะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ จนสามารถสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ การหยุดความรุนแรงก็จะต้องใช้ ต้องใช้ใจใช้หลักการพัฒนาเศรษฐกิจและความยุติธรรมตามกรอบนโยบาย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ด้วยยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่ความยั่งยืนตลอดไป
Snow Music Studio.